แม่คิดเสมอว่า จะมีอะหยังที่จะพาลูกแม่กลับบ้าน มีอยู่ทางเดียว บ้านเฮาต้องบ่แห้งแล้ง
จำฝายตัวนี้ได้ไหมเนี่ย
นี่เหรอครับที่เคยแห้ง
เนี่ยฝายทุกตัวเราต้องคอยดูแลเขากลับมาซ่อมแซมเขา ใช้ของจากธรรมชาติอ่ะ อย่าลืมนะ
ใช้น้ำ ง่ายกว่าทำให้มีน้ำเยอะเลย
ขอแค่มีความอุดมสมบูรณ์ มีที่ทำกินเล็กๆ ลูกก็บ่อยากไปไหน
แม่
ขอบคุณน้ำที่ได้พาลูกแม่กลับบ้าน
และพาจิตสำนึกรักน้ำมาสู่ลูกหลานของแผ่นดิน SCG รักน้ำเพื่ออนาคต